สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่เครื่อง Brother นะครับผม DCP-T300 นะครับลูกค้าแจ้งมาก็คือเติมหมึกไปแล้วเครื่องยังฟ้องว่าหมึกหมดใช้งานไม่ได้นะครับ อาการนี้นะครับปัญหานี้แก้ง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมนะเวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ดูนะครับผม ลูกค้าเติมหมึกไปเต็มแท้งเลยนะครับผม นี่นะครับ มีหมึกเต็มนะครับผม เห็นไหมครับ เครื่องฟ้องว่าหมึกโลนะครับผม ไม่สามารถปริ้นได้นะเห็นไหมครับ เนี่ยมันปริ้นไม่ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเครื่องฟ้องแบบนี้นะครับ เวลาหมึกหมดนะครับ ให้เรานะครับ เนี่ยเปิดฝาครอบขึ้นนะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่เปิดฝาแบบนี้นะ จากนั้นปิดฝาเข้าไปครับ พอปิดฝาเข้าไปนะครับ เครื่องจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถามเรานะครับ ผมว่าคุณเติมหมึกอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับ ให้เราตอบเย็ดกดลูกศรขึ้นนะครับ นี่นะขอไว้กดลูกศรขึ้นนะครับกดลูกศรขึ้นนะครับผม M นะครับ ขอถามสีทุกสีเลยนะ กดไปครับ ต่อไป C นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ผมกดครับ Y นะสีเหลืองครับ กดครับ ดำนะครับ ผมกดครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการรีเซ็ตน้ำหมึกคราวนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับ อันนี้คือการเติมหมึกและการรีเซ็ตน้ำหมึกนะครับ บางคนเติมหมึกไปแล้วเครื่องก็ยังฟ้องอยู่นะครับ เราต้องทำแบบนี้นะ ไม่งั้นเครื่องจะใช้งานไม่ได้นะครับ ผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องมันไม่ได้เสียนะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเครื่องมีปัญหาหรือเปล่าเติมหมึกไปแล้ว เครื่องก็ยังฟ้องว่าให้เติมหมึกอยู่ เครื่องยังฟ้องว่าหมึกหมดอยู่นะครับ ผมเนี่ยฮะทำแบบนี้ก็เครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับ ผม ถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นี่เครื่องมันคลีนนิ่งหัวพิมพ์อยู่นะ